สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่แมป Minecraft วันนี้แมปนี้ผมโหลดมานะฮะ โหลดในแอปเลยเนาะ ก็ผมจะพามาดูกันเนาะ ก็สวยนะ ดูดิ สวยมากเลย ดูดิครับทุกคน จัดว่าสวยเลยนะครับ ก็ไป เดี๋ยวผมจะพาไปดูตรงหมู่บ้านก่อนเลยเนาะ ทุกคน เอาบ้านหลังไหนก่อน หลังนี้ มีแสง ลำแสงด้วยนะฮะ ไป ดูลำนี้ก่อน ดูหลังนี้ก่อนเลย เพิ่มเสียงหน่อยครับ โอเค มีเสียงอะไรไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหม อ๋อ แสงมันเป็นแบบ หายแล้ว ทุกคน คือผมจะอธิบายอย่างนี้นะเว้ย คือไอ้ลำแสงนั้นมันเป็นที่ช่วยเพิ่มพลังเนาะ เราสามารถเอาบล็อกเพชรบล็อกอะไรใส่ได้เลยแหละ แล้วนี่อะไร ฮะ ก็คือมันแบบจะ ยังไงวะ ก็จะเพิ่มพลังให้เราขุดเร็ว ตีแรงอะไรประมาณนี้ในระยะเขตของมันตามที่บล็อกเราใส่นะ บล็อกเพชร บล็อก อัญมณีอะไรใส่ได้หมดแหละ เพิ่มพลังให้เนาะ อันนี้อะไร ยิงธนูกันเหรอ ยิงใส่ตรงนั้นเหรอ โอเค โดนแล้ว แล้วไง โอ้ กวานบอก แล้วไงต่อ นี่เหรอ ป๊าบลงไป แล้ว นี่คือ โอ้โห ดาบเพชรครับ พร้อมกับใบอะไรอีกหนึ่งใบ ไม่มีอะไรเลย อะไรวะ แล้วตรงนี้คืออะไรวะทุกคน อันนี้คืออะไรวะ ทางที่เราเข้ามานี่วะ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ โอเค ผมว่าแต่มันมีปุ่มกดข้างนอกไง แล้วเราจะขึ้นไปข้างบนทำไมเนาะ นี่ไงลำแสงตรงนี้ไง ก็สร้างยากอยู่นะทุกคนอันนี้นะ แล้วมันก็จะเปลี่ยนสีตามกระจกที่เราใส่ข้างบนไว้แล้วนะ ลองไงต่อทุกคน แหลกนะเนี่ย แมปเนี้ย ไม่ใช่ว่าไม่แหลกนะฮะ ดูตลาดหน่อยดิ มีอะไรขายบ้าง มีเสียงนี่อีกแล้ว โอเค มาอีกแล้ว เฮ้ย ลดเสียงก่อน มันแบบบัง แสงนี้มันยังอยู่อะ ผมแบบระแวงอะ โอเค มีวัวด้วย ผมปิดเสียงเกมไปแล้วแหละ เสียงมันหลอนฮะ แล้วนี่อะไร สลามบล็อก เราจะเข้าไปยังไง ปราบออกมา โอเค สลามบล็อก มีอะไรน่าสนใจกันบ้าง มีปุ่มอยู่ตรงนี้ด้วย คืออะไร แล้วอันนี้คืออะไรวะทุกคน โอเค อะไร อ่านไม่ออก ปรับ ปรับ มีกล่อง มีอะไรวะ มีแอปเปิลทอง เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคน เฮ้ย เค ปลากลัวว่ะ เราจะไม่โกงฮะ เราจะกระโดด ชึบ อ้าว กากจังวะ แป๊บแป๊บ แป๊บนะ แป๊บนะ เอาดิ แนะ กูไม่เล่นแม่งแล้ว ไอสัตว์ เล่นยาก แล้วตรงนี้อะไร เดี๋ยวเราทุกคนผมต้องดำน้ำไปเนาะ ดำน้ำกดวิ่ง2ครั้ง เดี๋ยวเรา ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย ยังไงวะทุกคน ทุบแม่ง เพื่อ ไอสัตว์ แล้วมึงก็ทำหลอกกูเนาะ อ่าฮะ โอ้ อ๋อ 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 คือ อ๋อ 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 ขึ้นมาแล้ว กูว่าอยู่ได้ยินเสียงอะไร หลังไหนต่อดีครับทุกคน หลังนี้ใหญ่ดี ห้องหนังสือ โอ้ แหลก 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 ห้องหนังสือ ว้า แหลกมาก โอเค มีโต๊ะนั่งด้วยว่ะ โอ้โห สวยงามครับ จัดว่าแจม จัดว่าแจม โอ้โห แหลก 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 สัมผัสถึงความแหลกอย่างยิ่ง แป๊บ แป๊บ ปีนขึ้นก่อน เฮ้ย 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 โอเค หลังไหนต่อที่ทุกคน เรามีปราสาทที่เราต้องไปรีวิว โอ้โห โทษ โทษ เมืองนี้เอาตามเป็นความจริง ผมว่าโคตรเจริญนะ เอาดิ โอ้โห เมืองแบบใหญ่มาก โอ้ บ้าน มีบ้านหลังโน้นด้วย โอเคทุกคนผมจะพาเข้าไปดูในนี้เนาะมันเหมือนโบสถ์อ่ะแบบสัญลักษณ์แบบคริสต์น่ะน่ะแบบเนี้ยโคตรเหมือนเลย โอเคครับโบสถ์ของชาวคริสต์หรือเปล่านะฮะเราเข้าไปดูกันเลย โอเคโบสถ์คริสต์จริงด้วยครับ โอ้โหสวยงามครับ โบสถ์คริสต์จริงๆครับทุกคนโบสถ์คริสต์จะเป็นอย่างนี้นะมีทางเดินแล้วก็มี เขาเรียกว่าอะไรนะพระนะพระเจ้าไม่ใช่คนที่แบบ เหมือนเขาเป็นคำกรแบบพอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มีอะไรเปล่า โอ้ยโอ้ย โอ้ยทุบบล็อกเข้าไปหนึ่งแล้ว อะไรเนี่ย ลองซูมเข้ามาในนี้ โอ้ทุกคน อะไรกันเนี่ย โอ้ทุกคน เหมือนโอ้ยโทษโทษโอ้ยอ้าวชิป หายแล้ว มันจะให้มัน หาทางออกจากที่นี่อ้ายอะไรวะเนี่ย อะไรของแบบนี้ เหมือนมันจะให้หาทางออกนะฮะ โอเคเราเจอทางออกแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงโปรดประทานทางออกแก่ข้าโอเคตีใบไม้ทุบออก โอเคออกมาได้แล้วโอ้โหจัดว่าแจม นี่ครับตัวปราสาท ใหญ่มากครับ ดูดิสร้างในภูมิประเทศที่บุกยากสุดๆนะฮะ มีแม่น้ำรอบแล้วก็สร้างจากดินที่สูงฮะจัดว่าสวยฮะเดี๋ยวพาดูรอบๆสุดโอ้ยโคตรแหลกเลย โอเคครับ แหลกจัดโอเคครับมีเบสล็อกอยู่ตรงนี้ฮะเห็นได้ชัด มีกำแพงนะครับ มีไฟอะตัวกำแพงครับจัดว่าสวยอยู่ แหลกเกินไปเปล่าบางที โอเคครับผมจะพาเข้าไปดูในตัวปราสาทเนาะอันนี้คือทางเข้ามันปิดเนาะเรา เอามาตะไงบินเข้าได้เนาะ คือแบบผมแอบมาดูแล้วแหละคือผมสงสัยว่าปราสาทเนี้ยทางเข้ามันหายไปไหน มันจะมีทางรับเข้านะแต่แม่ผมไม่เจอเลย แต่ อุ๊ย เฮ้ย มีบล็อกหนังสืออยู่ตรงนี้ ผมปิดโหมด monster ไปแล้วนะครับแล้วตรงนี้มันเป็น วงจร redstone อะไรวะ มีใยแมงมุมด้วย เดินตามวงจรไปดิ โอ้โห diamond ว่ะ เยส เอาเรื่องฮะ diamond นะแล้วในนี้คืออะไร โอเค มันคือวงจรโง่ๆฮะ แล้วตรงนี้ก็มี emerald โอ้โห emerald emerald เยอะเลยนะ ปราสาทนี้คงจะรวยน่าดูเลยนะโอเคฮะหาทางออกไม่ได้ฮะวิธีของเรา โอเค เหมือนจะเป็นที่เก็บสมบัติของตัวปราสาทเลยนะครับ เนาะ อุ้ยแหลกว่ะ ปรับ อุ้ยบัลลังก์ว่ะทุกคน มีบัลลังก์ด้วย ว้าข้าคือบัญชาสั่งใครอะสั่งใครอะไม่มีใครสั่งเลย โอเค ไปดูต่อ แล้วนี่คืออะไร ห้องอะไรวะทุกคน ปรับ โอเคอ่ะอันนี้อาจจะเป็นชื่อผู้ช่างกูอ่านไม่ออก โอเค กลับ แล้วนี่มีเส้นอะไรเหมือนเป็นกับดัก เราเดินเข้าไปมีอะไรไหม ไม่เกิดอะไรขึ้น เพื่อ ไม่ได้ใจแมงมุม เสียง มีเสียงไฟอยู่ตรงนี้ มีหัวไอตัวดำๆกับหัวสเกเลตัน โอ้ ในนี้มีอะไรเนี่ย ดับเบิล มีซอมบี้ ซอมบี้ อุ้ย แล้วนี่คืออะไร สเกเลตัน แล้วนี่ล่ะ อ๋อ แป๊บ คืออย่างนี้ไว้ทุกคนก็โอเคนะ เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมดที่มีซอมบี้ก็แล้วกันนะทุกคน อันนี้ผมปรับเอาโหมด easy easy game แล้ว ปรับ โอ้ ชัดเจนว่าเป็นกับดักนะฮะ ชัดเจนเลย นี่ไงกับดักว่ะทุกคน ใครเข้ามาคือตาย ตาย โอเคทุกคนผมปิดโหมดซอมบี้ไปแล้ว กลัวแหลกเนี่ย ขนาดนี้ยังแหลกเลยเนี่ย สวยฮะ แมปเนี้ย จัดว่าแจ่มนะครับ สำหรับคนสร้างนี่ ผมตบมือให้เลยฮะ เนาะ จัดว่าสวยอยู่เลยนะครับเนี่ย สวยมาก ยอมรับในความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ความคิดสร้างสรรค์นะ แบบ แล้วนี่อะไรเนี่ย ป้อมปราการ ปราสาทเนี้ยผมว่าต้องมีทางลับเข้าแหละ เพราะว่า โอ้ ถูกของเขาอีก เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่มีทางเข้าอ่ะทุกคน มันต้องมีทางเข้าลับอ่ะ แบบโบนเนี้ย แบบโบนเนี้ยที่แบบทำความปวดหัวให้กับเราอ่ะ แบบ ความปวดหัวแห่งวงจรเรดสโตนเขาอะเนาะ เอาล่ะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับกับ แมปปราสาทแห่งนี้นะฮะ ก็ผมชอบนะ ส่วนตัวผมชอบนะ ไม่รู้ว่าทุกคนชอบกันหรือเปล่าเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยเนาะ นะครับ ก็นะ ก็แค่นี้แหละ แบบจะพูดอะไรวะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ